ในการปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะถ้าเราจะให้มันมี Impact สูงสุดเนี่ยเราก็ต้องรู้จัก โจทย์วิจัยนะที่ user ที่เขาต้องการใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรแน่นอนเกษตรกรเนี่ยเรื่องของผลผลิต เนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่เขาต้องการที่ให้เราปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับรวมถึง การปลูก อย่างง่ายนะครับการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าไม่ว่าการจะใช้ปุ๋ยน้ำ แบบประหยัดนะครับแล้วก็ให้ได้ผลผลิตสูงอันนี้ก็จะเป็น ส่วนของเกษตรกร
โอเค ยังไงเราจะพาไปที่พันธุ์ข้าวที่เราพัฒนาเพื่อ ตอบโจทย์ทนแล้งนะคะ ปัญหาแล้งนะคะ โอเค มาเลยค่ะ คือ พันธุ์ข้าวที่อยู่ตรงนี้มันเป็นพันธุ์ข้าวดีเด่นนะคะ ยังไงก็มีหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าว พื้น ข้าวคือข้าวหอมพื้นนุ่มนะคะ โอเค ข้าวทนแล้งที่เราเตรียมตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เราศึกษาตั้งต้นและตั้งรากนะคะ แต่จะเห็นตัวนี้มันอยู่ในสภาพที่แบบน้ำปกติอยู่ โอเค เริ่มตั้งแต่ AL 11ถึง16 มันเป็นข้าวทนแล้งที่เรา เตรียมมา พัฒนาเนาะ เพราะว่าเราเอาชิ้นส่วน ของ พันธุ์ IR 57514 ซึ่งมันเป็นพันธุ์ทนแล้งนะคะ ที่มาใช้กันมานานแล้วนะคะ เรียกว่ามันเป็น regional check ในสมัยที่เราทำงานกับออสเตรเลียนะคะ ไปปลูกที่ กัมพูชา ลาวกับประเทศไทย ในสภาพหน้าน้ำฝนนะคะ แล้วก็ IR 57514 เนี้ยก็มีการปรับตัวดีนะคะในพื้นที่นาน้ำฝน ตัวนี้ก็เอา IR 57514 เนี้ยเอามาเป็นตัวให้ลักษณะทนแล้ง แล้วก็เรามาพัฒนาตัวนี้นะคะ เพื่อมีข้าว หอมพื้นนุ่มนะคะ เพราะว่า IR 57514 ก็ทนแล้งแต่ว่ากินไม่ได้ โอเค ก็ยังไงก็เราทำให้แบบมีคุณภาพกินดี แล้วก็เพิ่มด้วยมีความต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็กรอบใบแห้งและต่อน้ำท่วมด้วยนะคะ ยังไงก็สิ่งที่เราพัฒนาที่นี่มันเป็นข้าวที่เรียกว่า rice climate ready rice นะคะ ลักษณะที่เราพัฒนาจริงๆคือเกี่ยวกับ ผักใบนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ในการรับแสง เพื่อจะสังเคราะห์ อาหารในช่วงที่ปลูกอยู่ในสภาวะแล้งนะคะ มีวิธีการของพืชที่ว่าจะมีน้ำในพืช ในช่วงที่ว่าอยู่ใน เจอสภาพวิกฤต เทียบกับ พันธุ์อื่นอย่างเช่นข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราได้สังเกตว่ามีรากที่ดีระบบดีนะคะ เพราะว่า ยัง IR 57514 ที่เป็นตัว donor เนี่ยมีรากยาวมากนะคะ ซึ่งแบบได้ถ่ายทอดกับ ลูกๆหรือพันธุ์ข้าวที่เราที่พัฒนามานะคะ แบบระบบสังเคราะห์แสงก็ไม่เสีย ในอยู่ในสภาพแล้งนะคะ เทียบกับพันธุ์อื่น ก็มีส่วนที่เสียแล้วที่ทำให้ว่าผลผลิตต่ำลง สูงๆตรงนี้ อันนั้นเป็นพันธุ์เดิมของเราที่เรียกว่าข้าวหอมสยาม อันใหม่ก็เป็นข้าวหอมสยาม2มี คุณสมบัติหุงต้มเหมือนมะลิเลยนะคะ แต่ข้าวสูงเหมือนข้าวหอมมะลิที่เป็นความสูงประมาณ 140 150 แต่ปัญหาก็เป็นหักลง ยังไงก็ที่เราพัฒนาให้แบบต่ำลงเล็กลงพยายามไม่เกิน 120 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นข้าวที่ข้าวไม่ไวแสง หมายความว่าเราสามารถปลูกตลอดปีนะคะ แต่ถ้าเทียบกับข้าวที่ไวแสงคือหมายความว่าจะสามารถจะปลูกแค่ ปีละรอบนะคะ ปีละครั้งนะคะ
ก็คือถ้าเขาได้รับแสงเยอะเท่าไหร่เขาก็จะโต
ก็ ความหมายของข้าวไวแสงคือ มีช่วงของ duration ของ daytime นะคะ อย่างเช่น 11 ชั่วโมง เพื่อจะกระตุ้นวันออกดอกของข้าวนะคะ อันนี้กอง สำหรับข้าวที่ไวแสง แต่ข้าวไวแสงนี้ไม่เกี่ยวกับ duration ของ day length นะคะ ยังไงก็จะออกดอกมี เรียกว่าอะไรกำหนดได้ปลูกวันไหนเราจะเก็บเกี่ยววันไหนนะคะ
คืออายุ100 วันปลูกวันที่1ถึงวันที่100ก็เก็บได้เลย
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นข้าวไม่ไวแสง แต่ในกรณี ของข้าวไวแสง สมมุติว่าเราที่อีสานเกษตรกรจะปลูกในช่วงเดือนพฤษภา แต่ยังไงก็เล่าแต่มันจะออกดอกในเดือนตุลา และจะเก็บเกี่ยวอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกาหรือธันวานะคะ ยังไงก็มันอยู่กับช่วงแสงสั้นในช่วงที่จะไปใกล้ๆธันวานะคะ ว่าจะออกดอกข้าวจะออกดอก
ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่า climate change มีผลมากนะครับต่อปัญหาดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคแมลงต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุ์ข้าวเนี่ยก็ควรจะตอบโจทย์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้รองรับต่อปัญหาเหล่านี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ได้มีการพัฒนามายาวนานนะครับเตรียมการไว้ก่อนแล้วล่วงหน้านะครับสำหรับพันธุ์ข้าวที่จะ เหมาะสมหรือที่จะเผชิญกับภาวะ climate change ในอนาคตได้นะครับ ส่วนปัจจุบันนี้อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่ามันมีความสำคัญก็คือเรื่องโภชนาการนะครับข้าวเนี่ย จะมีแป้งเนี่ยที่เหมาะสมต่อผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ต้องพยายามปรับปรุงให้แป้งหรือว่าให้เมล็ดข้าวหรือคุณภาพของข้าวเนี่ยให้เหมาะสมต่อสังคมสูงวัยที่จะมาในอันใกล้นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งหรือว่าเราจะส่งเสริมในเรื่องของ ไม่ว่าวิตามินต่างๆหรือว่าโปรตีนหรือว่า สารประกอบต่างๆที่อยู่ในเมล็ดข้าวเนี่ยให้เหมาะสมกับผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายต่อๆไปนะครับนอกจากที่จะเป็น ข้าวที่ต้านทานต่อ ภาวะโลกรวนแล้วครับ